เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนานๆ เราไม่ได้เปิดใช้เลยแล้วเคสมันอยู่แบบนี้ หยิบออกมาแบบนี้ แบบเราจับเขย่าเขย่าแบบนี้มันก็ไม่ตกง่ายๆนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับรีวิวเจ้า Magic Keyboard ของ iPad Pro ตัว สิบเอ็ด นิ้ว สองพันยี่สิบสี่ จากแบรนด์ Goojodoq ตัวนี้นะครับ หลังจากผ่านการใช้งานมาสักพักหนึ่ง ผมก็ได้ข้อสรุปมาเล่าแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะมีจุดไหนที่ผมชอบแล้วก็มีจุดไหนที่ผมไม่ชอบบ้าง มาเริ่มกันที่การดีไซน์กันก่อนเลย จุดที่ผมชอบก็คือแม่เหล็กของเขาถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเลย การใช้งานทั่วไปแบบคนธรรมดาธรรมดายังไงมันก็ไม่หลุดง่ายๆแน่นอน การติดเข้าไปถือว่าค่อนข้างง่าย อาจจะดูไม่ได้แข็งแรงมาก แต่เวลาการใช้งานจริง แบบเราจับเขย่าเขย่าแบบนี้มันก็ไม่ตกง่ายๆนะครับทุกคน พอเขย่าเขย่าแบบนี้ก็คือจอมันจะปิดก่อนที่มันจะหลุดนะครับ ถือว่ามันแข็งแรงมากๆเลยนะ เนี่ย ก็ตามที่ผมบอกไปครับว่าตามการใช้งานทั่วไปของเราแบบคนธรรมดาธรรมดาคงจะไม่มีใครจับแท็บเล็ตมาเขย่าเขย่าเล่นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นบานพับตรงนี้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นโลหะชนิดไหน แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นโลหะแน่นอน ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นอลูมิเนียม ในการใช้งานมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออบานพับมันค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ไม่ได้ดูก๊องแก๊งเลย ถึงแม้มันจะราคาถูกมากๆก็ตาม แล้วก็บานพับของเขานะครับทุกคนจะกางออกมาได้แบบนี้ เอนได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ องศา ซึ่งก็เป็นองศาที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างพอดีมากๆเลย เพราะถ้าเอนมากกว่า เก้าสิบ องศาเนี่ยมันอาจจะทำให้ล้มง่าย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายอะไรกับตัว iPad ของเราก็ได้ เพราะงั้น เก้าสิบ องศาส่วนตัวก็คือมันเป็นองศาที่พอดี เป็นมุมที่พอดี ตั้งบนโต๊ะก็ได้ ตั้งบนตักทำงานก็ได้เหมือนกัน แล้วถ้าเราอยากใช้งานแบบที่ไม่มีตัวคีย์บอร์ด อยากใช้งานเอนมากกว่านี้ หรือว่าอยากให้มันเบาขึ้น เราก็แค่หยิบตัวเครื่องออกมานะครับ เคสมันอยู่แบบนี้ หยิบออกมาแบบนี้ ก็ง่ายๆเลย แล้วก็ใช้งานแบบแค่ตัวเครื่องเบาๆเพียวๆเลย เวลาจะติดกลับไปก็แค่ใช้มือเดียวครับ แปะกลับไปก็เรียบร้อย หลังจากนี้ก็มาดูที่ปุ่มฟังก์ชันต่างๆกันบ้างนะครับ เขาก็ให้มาค่อนข้างครบเลย ที่มันค่อนข้างสะดวกเลยนะครับทุกคนก็คือปุ่มเพิ่มแสงแล้วก็ลดแสงหน้าจอ เขาใส่มาให้ในตัวคีย์บอร์ดเลย เราสามารถเพิ่มแสงหรือว่าลดแสงหน้าจอได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องแบบถ้าเรานั่งไกลก็ไม่ต้องเอื้อมไปจับที่หน้าจอ หรือว่ากดที่หน้าจอเพื่อเพิ่มหรือลดแสง เราสามารถกดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นปุ่มเรียกรวมแอป ก็คือปุ่มนี้ พอกดปุ่มนี้นะครับเราก็จะเห็นแอปทั้งหมดที่เราเปิดว่ามีแอปอะไรบ้าง เราก็สามารถเลือกเปิดหรือเลือกปิดแอปอะไรได้ตามสะดวกเลย แล้วก็ถัดจากปุ่มรวมแอปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Search เราสามารถกดปุ่ม Search นี้แล้วก็พิมพ์ค้นหาพิมพ์ Search อะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลย ถัดมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับก็จะเป็นรูปไมค์นะครับซึ่งก็เป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดไมค์นั่นเองถัดจากปุ่มเปิดปิดไมค์ก็จะเป็นปุ่มเลื่อนเพลงปุ่มควบคุมเพลงทั้งเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาและก็ปุ่มหยุดเพลง ถัดจากปุ่มควบคุมเพลงไปนะครับเขาก็จะให้ปุ่มปิดเสียงมาซึ่งเวลาเราเปิดอะไรที่มันแบบเสียงดังหน่อยน่าตกใจหรือแบบมีเสียงอะไรดังขึ้นมากลัวคนอื่นได้ยินกลัวคนอื่นตกใจแล้วก็ใช้ปุ่มนี้เพื่อปิดได้มันก็จะปิดเร็วกว่าการที่เรามากดที่ iPad ต่อจากปุ่มปิดเสียงนะครับก็แน่นอนว่าปุ่มลดเสียงแล้วก็ถัดจากปุ่มลดเสียงไปก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงนั่นเองแล้วถัดไปอีกนะครับก็จะเป็นปุ่มที่ผมค่อนข้างชอบมากเลยก็คือปุ่มล็อกแล้วก็เปิดหน้าจอนั่นเองซึ่งเราไม่ต้องมากดปุ่ม power ที่ iPad ถ้าเรานั่งไกลหน่อยเอื้อมมือมามันอาจจะยากเพราะงั้นเราก็ มากดปุ่มนี้เพื่อเปิดหน้าจอได้แล้วก็กดเพื่อปิดหน้าจอได้ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกเหมือนกัน ต่อมานะครับเราก็มาดูที่ตัวทัชแพดกันบ้างนะครับวัสดุของเขาอาจจะไม่ใช่กระจกดูเหมือนเป็นพลาสติกอะไรสักอย่างแล้วก็เสียงกดทัชแพดของเขานะครับอาจจะไม่ได้ดังนุ่มนวลเหมือนตัว MacBook แล้วก็อาจจะดังกว่าเสียงกดทัชแพดของ MacBook นิดหน่อย แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับทั้งการตอบสนองต่อการสัมผัสการเคลื่อนไหวการใช้งานต่างๆถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนานๆเราไม่ได้เปิดใช้เลยเราใช้แค่หน้าจอเราไม่แตะคีย์บอร์ดเลยมันก็จะเข้าสู่โหมดพักอัตโนมัติหรือว่าโหมดหลับอัตโนมัติของมันนะครับเพื่อประหยัดพลังงานแล้วเวลาที่เรามากดคีย์บอร์ดปุ๊บมันก็จะตื่นแล้วก็เชื่อมต่อกับ iPad เองโดยที่เราก็ไม่ต้องไปกดเชื่อมต่ออะไรมันอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมาคอยเปิดเปิดปิดปิดเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี้ตลอดแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าแบตมันจะหมดเร็วนะครับเพราะว่าเขาให้แบตมาห้าร้อยมิลลิแอมป์แล้วก็มันใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณสองร้อยชั่วโมงกันเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงข้อพิจารณากันบ้างนะครับอย่างแรกก็คือมันเชื่อมต่อผ่านบลูทูธมันไม่ได้เชื่อมต่อผ่าน dock ด้านหลังของ iPad โดยตรงเพราะงั้นสิ่งที่มันจะต่างกับ Magic Keyboard ของ iPad โดยตรงก็คือมันไม่สามารถเสียบชาร์จ iPad ผ่านตัวคีย์บอร์ดได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นของ iPad โดยตรงมันจะมี พอร์ตชาร์จมันอาจจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเราสามารถเสียบชาร์จ iPad ผ่านรูนี้ได้แล้วมันจะชาร์จ iPad ผ่านด้านหลังนั่นเองแต่ว่าอันนี้มันเชื่อมผ่านบลูทูธเพราะงั้นถ้าเราชาร์จคีย์บอร์ดก็คือชาร์จคีย์บอร์ดชาร์จ iPad ก็คือชาร์จ iPad นะครับมันไม่ได้เชื่อมต่อกัน แล้วก็ข้อต่อมานะครับถึงแม้ว่าแบตมันจะอยู่ได้นานแต่ถ้าเทียบกับ Magic Keyboard ของ Apple โดยตรงที่มันไม่ต้องชาร์จแบตมันก็ใช้งานได้เลยมันก็ถือเป็นข้อพิจารณาได้เหมือนกัน และอีกข้อพิจารณานะครับก็คือมันปรับให้เอนมากกว่า เก้าสิบ องศาไม่ได้ตามที่ผมบอกไปสำหรับบางคนนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในข้อพิจารณาเหมือนกัน แต่ส่วนตัวก็ตามที่บอกไปว่าเออเป็นองศาที่กำลังพอดี แล้วสุดท้ายเลยก็คือผมเจอบั๊กครับทุกคน เวลาเราใช้งานบางแอป แล้วก็ส่วนตัวจริงๆบั๊กที่ผมเจอก็คือจาก YouTube ตอนจะอัปโหลดวิดีโอตอนตั้งชื่อคลิป แล้วผมก็ตั้งผ่านคีย์บอร์ดกำลังกดคีย์บอร์ดตึ๊ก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 กำลังจะกดอัปโหลดอ้าวมันค้างค้างแบบทำอะไรไม่ได้เลย ผมก็ต้องกดปิดแอป YouTube แล้วก็เข้าไปอัปโหลดใหม่ อันนี้ก็คือข้อพิจารณาทั้งหมดที่ผมเจอ แล้วก็อยากบอกกับทุกคนแล้วทุกคนก็ควรจะรู้ก่อนจะซื้อมันนะครับ แล้วสุดท้ายมันก็มาจบที่ราคาอยู่ดีครับทุกคน เพราะว่าตัวนี้ ปัจจุบันผมเห็นมันลดราคาแบบเหลือไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทอะ ด้วยราคาแบบไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทอะเอาจริงๆเขาจะเอาอะไรไปสู้กับ Magic Keyboard ที่มีราคาเป็นหมื่น ส่วนตัวนะครับผมถือว่าเขาทำออกมาแบบดีมากๆ ถ้าเอาไปเทียบกับราคาค่าตัวนะไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วเอาจริงๆนะครับส่วนตัวผมก็แค่อยากได้เคส อยากได้อะไรที่มันตั้ง iPad ได้แบบเท่ๆ แค่นั้นเอง แต่พอได้ตัวนี้มา มันก็ไม่ใช่แค่ตั้ง iPad ได้ไง มันเป็นคีย์บอร์ดด้วย มันทำแบบให้ iPad สวยขึ้นได้ แล้วมันก็ทำให้การทำงานบางอย่างมันสะดวกมากขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่คล้ายกับ Magic Keyboard ที่มีราคาแบบเป็นหมื่นเลย สรุปให้ก็คือด้านความคุ้มค่านะครับ ต้องบอกว่าผมให้ตัวนี้แบบ สิบ เต็ม สิบ เลย แล้วก็สำหรับวัสดุบวกกับงานประกอบนะครับ ถ้าไม่สนเรื่องราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ ถ้าไม่มองราคาเลย ผมจะให้มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ด คะแนน ส่วนฟังก์ชันการใช้งานปุ่มทางลัดทัชแพดอะไรต่างๆ โดยรวมก็เอาไปสัก แปด คะแนนแล้วกัน ใครอยากได้หรือว่าอยากสั่งตามนะครับ ก็สั่งผ่าน Product Tag หรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบการรีวิวแบบไม่อวยแล้วก็ตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ฝากช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ